Penny X.
And you see we got the glow into the city. Get loud, get loud tonight.
สวยไหมคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปืน PCC อีกกระบอกหนึ่งที่โมจะมาทำข้อมูลให้ทุกคนได้ชมกันวันนี้นะคะ ขอบคุณร้านปืนไกอาร์มากๆเลยนะคะ ที่ส่ง PCC จากแบรนด์ Iron City Work มาให้โมได้รีวิวให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ก็สำหรับ PCC กระบอกนี้นะคะ นอกจากความสวยงามที่ดูโดดเด่นแล้วนะคะ ความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นปืน PCC ที่ออกจากหน้าร้านที่โมบอกเลยว่าราคาแพงที่สุดในประเทศไทยแล้วทุกคน ทุกคนก็คงอยากรู้แล้วนะคะ ว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างสำหรับปืน PCC หรือว่า Pistol Caliber Carbine นะคะ ก็เป็นปืนที่มีลักษณะเหมือนปืนยาวนะคะ แต่ว่าใช้กระสุนของปืนพกสั้น แต่ด้วยกฎหมายของประเทศไทยนะคะ ปืนที่ยิงกึ่งอัตโนมัติได้เนี่ยความยาวลำกล้องต้องไม่เกิน 6.2 นิ้ว อันนี้ก็คือความยาวลำกล้องอยู่ที่ 5.5 นะคะ แล้วก็ส่วนที่ต่อออกมา อันนี้จะเป็นท่อที่ไม่มีเกลียวลำกล้องนั่นเองค่ะสำหรับแบรนด์ปืน Iron City Rifle Work นะคะ ก็เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ของนักแต่งปืน AR ว่ามีของหลาย ๆ ชิ้นที่น่าสนใจมากเลยนะคะกระบอกนี้นะคะเขาใช้ชื่อรุ่นว่า Berserker นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์การออกแบบก็คือใช้ในการแข่งขันกีฬา PCC นั่นเอง ดูจากน้ำหนักของตัวปืนนะคะ แล้วก็การเซาะร่องทำลายแล้วเนี่ยคือออกมานี่รีดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ดูน่ายิงมากๆเลยทุกคน มาดูรายละเอียดตัวปืนกัน ในส่วนของ handguard ก็จะเป็น handguard ที่มีความยาว 10 นิ้วนะคะ เป็นการทำลวดลายตามชื่อรุ่นของ Berserker เลยนะคะ ก็ทำมาลดน้ำหนักก็ถือว่าเป็นปืน PCC ที่น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าเบาเลยแหละทุกคน แล้วก็ในส่วนของการทำผิว handguard เนี่ยเป็น hard anodized นะคะ ออกสีดำเงาเงาคืองานมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเนี้ยบ ในส่วนของ muzzle brake นะคะ ก็เป็นของทางแบรนด์เอง ชื่อว่า Fat Niner องศาในการออกแบบมานะคะ แน่นอนว่าช่วยในการเคลียร์แก๊สได้ค่อนข้างดีแน่ๆ กลับมาตรงระบบการใช้งานนะคะ ก็จะมีระบบ M-Lock นะคะ มีอยู่ทั้งด้านข้าง 2 ด้านตรงบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็มีอยู่ด้านล่าง ด้านล่างก็ไว้สำหรับติดพวก hand stop หรือว่าเป็น grip ได้ แล้วก็ในส่วนของราง Picatinny นะคะ ก็มีมาให้ 2 จุดนะคะ ก็คือด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ เป็น Picatinny 1913 มาตรฐานเลยนะคะ มาดูในส่วนของ upper lower บ้างนะคะ เป็นการทำแบบ billet การทำแบบ billet เนี่ยก็คือการเอาอลูมิเนียมทั้งก้อนนะทุกคนมากัดนะคะ ให้ขึ้นเป็นร่องเป็นรูแบบที่เราต้องการ แล้วก็เป็นลายแบบที่เราต้องการ ซึ่ง upper lower แบบ billet เนี่ยก็จะมีความแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแข็งแรงกว่าแบบ forged แน่นอนทุกคน ในส่วนของ upper นะคะ นอกจากทำลวดลายที่เจาะลดน้ำหนักแล้วนะคะ ช่องคัดปลอกนะคะเขาก็ทำมาเป็น oversize ตรงนี้แน่นอนว่าน่าจะไม่มีการติดขัดนะคะ คัดปลอกนี่น่าจะสบายๆเลย แล้วก็ในส่วนของ lower นะคะ ก็มีการทำบ่อแม็กในตัวมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยว่ามันผายออก ตรงนี้ก็เหมาะกับปืนกีฬานะคะ เวลาที่เราจะสวมใส่แมกกาซีนเข้าไปเนี่ยมันก็จะสวมใส่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของกรงไกเหมือนกันที่เขาออกแบบมาค่อนข้างใหญ่นะคะ แมกกาซีนที่ใช้ของปืนกระบอกนี้นะคะ ก็คือใช้แมกกาซีนกล็อกได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นระบบแม็กก๊อกนั่นเอง ซึ่งเราสามารถใช้แม็กก๊อกโรงงานก็ได้แบบนี้นะคะ หรือว่าใช้แม็กก๊อกที่เป็น after market อย่างอันนี้ก็จะเป็น Mac ETS นะคะ เป็นแม็กใส ปุ่มปลดแมกกาซีนก็ให้มานะคะ ค่อนข้างยืดนะคะ ใช้งานได้สะดวกเลยขนาดมือโมนิ้วสั้นๆ แบบนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของไกเป็นไกของ Elfman เป็นรุ่น Legacy Match ซึ่งก็ดูแล้วน่าจะยิงสนุกนะคะ น่าจะ tap มันน่าดูเลยสำหรับหน้าไกตรง ถัดมาในส่วนของ Selector นะคะ ก็ใช้งานได้ 2 ฝั่งเป็น Ambi นะคะ อันนี้เป็นของ Trigger Tech คันลังที่ให้มานะคะ ก็เป็นคันลังปีกกว้างจากแบรนด์ Brick Arm ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจของปืนกระบอกนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นข้อโดดเด่นเลยของแบรนด์ Iron City ก็คือในส่วนของโบนี่ก็คือลูกเลื่อนของทางแบรนด์ Iron City นะคะ สวยมากๆเลยทุกคน ชื่อรุ่นของมันก็คือ Red Mohawk คือเหมือนกับผมทรง Mohawk ไหมคะ แล้วก็เป็นแบบผมแดงอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เข้าใจตั้งชื่อรุ่นนะคะ การทำผิวของลูกเลื่อนของเขาเป็นการทำ PVD Go นะคะ อันนี้คือลื่นมากๆ จากข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยเขาทดสอบค่าแรงเสียดทานเนี่ยคือออกมานี่ต่ำมากๆเลยนะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยโมว่ามันต้องแบบคือเพิ่มความลื่นไหลได้ดีมากนะคะ แล้วก็เวลาเราใช้งานไปเนาะมีความสกปรกมีความอะไรเนี่ยคือไม่ต้องใช้น้ำมันเช็ดเลยโมว่าแค่ใช้ผ้าเช็ดอะก็ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงการชโลมน้ำมันนี่คือผิวมันๆไม่จำเป็นต้องชโลมน้ำมันเลยด้วยซ้ำค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อโดดเด่นมากๆเลยของแบรนด์ Iron City ค่ะ ซึ่งอย่างที่โมบอกตอนแรกเนาะว่าปืนอันนี้เขาลดน้ำหนักแบบเยอะมากๆนะคะ ก็มีอีกหลายจุดเลยที่เขาทำลดน้ำหนักมานะคะ ตั้งแต่ตัว pin set ตรงนี้นะคะ ก็เป็นไทเทเนียมนะคะ ชุบผิวสีทอง ตัว hazelnut ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นไทเทเนียม รวมถึง grip ของ Iron City ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น grip โพลิเมอร์ที่จะรีดน้ำหนักได้ค่อนข้างเบานะคะ องศาก็ออกแบบมาก็คือเข้ามือนะคะ ค่อนข้างโอเคเลย มาต่ออีกจุดหนึ่งนะคะ ที่โมยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนให้มาแบบนี้เลยก็คือในส่วนของลูก buffer ค่ะ อันนี้ให้ buffer ของ Kinshot ที่เป็น buffer ระบบไฮดรอลิก ซึ่งระบบไฮดรอลิกเนี่ยมันจะมีการซับแรงได้ดีมากนะคะ ปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยก็มีนักกีฬา PCC หลายท่านนะคะ ที่ใช้ buffer Kinshot ตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ปืนเนี่ย feeling อ่ะดีแล้วก็ recoil ดีมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันค่ะ
โอเคครับทุกคนมาทดสอบยิงกันนะครับ ลองไกลนิดนึง คือไก Elfman ที่ให้มาบอกตามตรงว่าก็เป็นระดับ top ของวงการเลยนะครับ หลุดคมมากแล้วก็น้ำหนักดีมาก ลองดูครับ
มาลอง feeling หน่อยนะปิงปิง
โอเค บอกตามตรงนะ ยิงไปไม่กี่นัดเนี่ย รู้สึกเลยว่าแก๊สองศา muzzle brake แก๊สเนี่ยย้อนออกมาหลังมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
คือคนที่อยู่ข้างๆโมบอกตรงว่ารับรู้ถึงแรงแก๊สเลยค่ะ
ใช่ ระบบปืนอย่างที่เห็นมาเมื่อกี้ โบวิ่งเร็วมาก operate ไวมาก
อืม
คือนิ้วเนี่ยถ้าจะเป็น bump fire แล้วตึ๊ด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 เดี๋ยวขอลองอีกชุดนะฮะ เป็น feel ที่แปลกนะครับ แล้วก็ buffer clean shot ก็โอเคอยู่ โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะฮะ
ดูยิงสนุกนะคุณปิง <laughs> อืม
โอ้โหผมบอกเลยว่า คือแบบเร็วมากอะ แล้วไกเอลแมนเนี่ยทำให้การยิงซ้ำเนี่ยอย่างเมื่อกี้แค่คลายมือนิดเดียวมันแบบปึ๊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 บเลยอะ
จังหวะ reset มันสั้นถูกไหมคะอืม
ใช่แต่ต้องเรียนรู้นิดนึงนะครับคุณโมลองหน่อย
ค่ะ อืม
ผมบอกเลยว่า
น้ำหนักดีมากเลยอะ
ผมไม่เคยยิง PCC รุ่นไหนนะฮะจากโรงงานที่มันได้ feel แบบเนี้ยลองดูครับ
โอเค หู
ใช่ไหมคุณโมแล้ว buffer clean shot เนี่ย ดีมากทำงานดีมากก็คือ recoil ต่ำมากๆนะฮะ
ใช่ค่ะคือมันซับแรง recoil แต่มันจะมีจังหวะ jerk นิดนะตึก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 นิดนึงนะคะ
คือ buffer clean shot บางคนจะบอกว่าคือมันนุ่มจริงแต่มันจะมีจังหวะหน่วงๆช้าๆนิดนึงนะฮะแต่ด้วยระบบของมันมันก็ลื่นอยู่แล้วแหละคือมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นเนาะมันก็เร็วอยู่
ค่ะ ใช่ มันเร็วใช่มันเร็วแต่มันมีความรู้สึกนิดนึงแต่ว่าโมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าปืน
มันเร็ว
PCC อื่นๆที่เราเคยยิงนะคะแล้วก็
ใช่ใช่เร็วมาก
ไกลอย่างที่คุณปิงบอกเลยคือมันไม่มีเหมือนไม่มีจังหวะ reset เลยอ่ะก็เหมือนหน้าไกมันไม่ค่อยดีดนะ
เขาต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ
ใช่แต่ว่าพอเราปรับตัวได้อะมันสามารถที่จะเหนียวได้เร็วมากเลยแล้วเราก็แบบคุมปืนอยู่ถือว่าเป็นปืน <laughs> ยิงสนุกมากทุก คน
muzzle brake นะครับทำงานตามองศาที่เขาออกแบบเลยคือถ้าเห็นองศาเนี่ยจะเห็นว่ามันเยื้องออกมาทะแยงมาอย่างนี้นะครับคือแก๊สเนี่ย คือใครยืนอยู่ด้านข้างเนี่ยแก๊สอัดเข้าหน้าคนยืนข้างๆเต็มๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรามาทดสอบกลุ่มกระสุนกันนิดนึงครับอย่างที่หลายๆคนอยากทราบนะว่าปืนต่อลำมาจากโรงงานจากอเมริกาอย่างนี้กลุ่มจะเป็นยังไงระยะประมาณ10 เมตรนะครับ
ว่าของหลายๆชิ้นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
โอเค 10 เมตร
เหมือนมีนัดหนึ่งโดดออกไป
ไม่ครับ ผมเล็งตรงนี้นะ
อุ้ยด้วยว่าในต่างประเทศอะถ้าปืน PCC ของเขาอะมันเป็นลำเต็มที่เป็นอย่างเงี้ยเขาก็ใส่มาเลยลำ12นิ้ว14นิ้ว 16นิ้ว
ลำเต็มนะฮะ ใช่ แล้วพอมันเป็นสเปค custom แบบนี้มาจากอเมริกาว่าเฮ้ย ทางร้านเนี่ยต้องการ requirement ว่าเฮ้ยเราต้องต่อลำมาจากอเมริกาเลยนะให้มันได้ใช้กับ handguard 10 นิ้วได้เนี่ยทางอเมริกาผมบอกตามตรงเขาไม่เคยทำแล้ว
ไม่เคยทำนะ ใช่
สเปค diameter เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย
ค่ะ
อาจจะยังไม่แม่นพอที่จะทำให้กลุ่มมันดี
อืม
เดี๋ยวผมลองปานีตอีกสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะลองยิง รอบนี้จะปั้นๆเลยนะครับยิงช่วงสะดือนะฮะ ประมาณนี้นะครับ กลุ่ม 10 เมตรได้ประมาณนัดนี้ไม่นับนะฮะ อยู่กลุ่มนี้
อืม ค่ะ
ประมาณ2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วนะครับถามว่าส่วนตัวผม มองว่าใช้งานในการแข่งขันกีฬาได้ไหม
จริงๆมันได้นะคุณปิง
ก็อาจจะได้แต่ถ้าเป็นกีฬาอย่าง IPSC ที่แบบเป้ามันอยู่ไกลๆจริงๆอ่ะผมว่าไม่ได้นะก็เป็นเรื่องที่ทางร้านไกอาร์เนี่ยต้องคุยกับทางอเมริกาว่าเราจะปรับปรุงท่อยังไงนะครับหรือที่จริงอ่ะผมพูดตามตรงนะว่าช่างในเมืองไทยอ่ะมีคนที่ทำท่อต่อได้กลุ่มดีกว่านี้แล้วกัน
เป้าไกลหน่อยอ่ะอันนั้นเริ่มคิดแล้ว ค่ะ
ซึ่งทางอเมริกาเนี่ยต้องลองเอาลอกงานช่างไทยไปทำดูว่าเขาทำ diameter กันประมาณไหนเกลียวปลายเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงแต่ถ้าถามว่าระบบตัวปืนอื่นๆอ่ะผมว่าดีมากนะครับมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงคือเรื่องท่อถ้าคนไปซื้อมาเนี่ยจะเอามาทำต่อในไทยก็ได้ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ครับผม ติดใจนะครับขอลองยิงเร็วอีกสักชุดหนึ่งนะฮะอยากรู้ว่าปืนที่จูนมาแบบนี้มันจะยิงได้เร็วสักแค่ไหนนะครับเริ่ม
โหมันเคลียร์แก๊สมาแบบ
ใช่
เข้าหน้าเลยอะยืนอยู่ข้างนี้
คือยิงเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นภาพใน dot เนี่ย dot มันแบบตึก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 อยู่แค่เนี้ยมันไม่ได้แบบดีดจนแบบหลุดจากเป้าอ่ะเนาะ
คือปกติถ้าแบบ recoil ปืนอะมันจะแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่แล้วก็สังเกตนะครับว่าปืนที่จูนเป็นระบบกีฬาจริงๆอ่ะ เมื่อกี้ผมยิงเนาะหมดแม็กลูกเลื่อนไม่ค้างครับอันนี้ใส่แม็กเปล่าให้ดูเนาะ ดึง ลูกเลื่อนจะไม่ค้างนะครับเพราะว่าเขาตัดระบบค้างโบ๊ะออกไปเลยเพราะว่านักกีฬาอย่าง IPSC เนี่ยเขาสามารถบริหาร magazine ปลดแม็กได้ก่อนที่ลูกจะหมดอยู่แล้วนะครับก็โดยรวมถือว่าโอเคนะครับเป็นปืนที่จูนมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับระบบ reliable สูงมากเมื่อกี้อย่างที่ยิงนะยังไม่มีติดขัดเลย ชอบนะคุณโมส่วนตัวก็ชอบ
ใช่
แต่ก็มีเรื่องที่ต้องปรับปรุงแล้วก็เรื่องท่อต่ออย่างที่ว่ากลุ่มกระสุนอาจจะไม่ได้ดีพอสำหรับการแข่งขันนะครับเป็นเรื่องที่นักกีฬาที่ซื้อไปต้องไปทำ
ค่ะ
after service กันทีหลังแล้วกันนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบอยากได้แบบปืนที่แบบแต่งจบๆแล้วแบบโอ้โหสีสันแบบคือนี่คือแบบดู luxury มากๆนะคะพูดถึงความคุ้มค่าคือโมเปิดคลิปไว้คุณปิ่งว่ามันเป็นปืนที่แพงที่สุดนะคะทุกคนใช่ไหมมันคือหลัก6หลักแน่ๆนะคะแล้วถือว่าแพงมากๆเลยบอกราคาไปเลยดีไหมว่าตัวเนี้ย
ครับ เกริ่นให้ฟังว่าประมาณ3กลางๆแล้วกัน
ใช
นะค่รับไอ้เรื่องความคุ้มค่าเนี่ยแล้วแต่ผู้ซื้อตัดสินใจเองแล้วกันเราคงพูดไม่ได้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ
ก็ถูกค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าในส่วนของแต่งหลายๆจุดของแบรนด์ Iron City นะคะ จริงๆก็มีราคานะคะในทุกๆจุดเลยตั้งแต่ Muzzle Brake นะคะ ตัว Bolt Carrier ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่คือของดีเลยนะคะรวมถึง
ครับ
Buffer Clean Shot คือแต่ละจุดนี่คือโมว่ามันก็อาจจะดูคุ้มจริงๆนะ
ใช่ใช่
ก็ต้องขอบคุณร้านปืนไกอาร์มจริงๆนะคะ ที่ส่งมาให้โมได้ทดสอบนะคะ คือนานๆเราจะได้ยิงปืนแบบหรูหราแบบนี้สักทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ถ้าใครอยากเห็นตัวจริงเนี่ยก็ไปชมได้ที่ร้านปืนไกอาร์มเลยค่ะ
ครับ